อ่าของขวัญนะครบรอบหนึ่งเดือนที่มีลูกด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วก็เงินเก้าหมื่นใช่ไหมเป่าอะไรสิบสองฮะเก้าหมื่นห้า
อือหือ
โอ้
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย โอ้ยตายอยากสงบศพสีชมพู
เรียกพร้อมกันทุกคนเลยนะ
ใช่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 สัมภาษณ์ดิ
สัมภาษณ์แล้วก็
เปิดห้อง
พี่จะเลือกเหรอ
ฟังเรื่องสิเขามาขอปังเป็นลูกอะ
เฮ้ยปามาเลือกยังไงไม่เอา
โอ้ยโอ้ย
ให้พี่นั่นแหละ
อะไรเผา
โอ้ย
ปะโล
ปะ
เออสรุปพี่ชาดก็ไม่ได้คุยกับเด๋อ เดี๋ยวไปค่อยคุยแล้วกัน
เออไม่เป็นไรหรอกดีละให้เขาให้เขาพยายามหน่อย
เขาจะคุยอะไรอ่ะเขาจะคุยอะไรกับป๊าป๊า
เขาอยาก อยากได้ฟังเป็นเออ
เขาอยากเป็นลูกขนมปังไง
อยากเป็นลูกฟังก็เลยให้
ไม่ เอาหนูไม่เอา
ให้มาขอ
นี่ไงปัญหามาแล้วไง
เลยให้ เลยให้ขอ
ลูกลูกเจ้าปัญหามาแล้วนี่ไง ลูกคนโตเนี่ยเจ้าปัญหาไอ้ยลูกคนเล็กสิ
เออ คนเล็กคนเล็ก นั่นแหละ
หนูไม่เอา
ปังโอเคไม่เอางั้นเดี๋ยวปังจะได้บอกเขาว่าเรายืมไม่อยากได้พี่
ทำไมทำไมเพราะอะไรไหนบอกเหตุผลมาก่อนเราเนี่ย
ใช่เขาจะมาแย่งป๊าป๊ากับป๊าม้าหนูไปไม่เอา
เราเนี่ย อืม ป้าว่ามันก็มีพี่ชายไว้ก็ดีนะไว้ป้องกันพวกเราไงเรามีแต่สาวๆสองคนมันจะลำบากนะ
เอางี้ ถ้าเกิดเขาต่อยชนะหนูอะหนูรับเขาเลย
เอางี้ป้าว่านะเราจะเลือกผู้ชายเข้ามาในครอบครัวสักคนเนี่ยเขาต้องแข็งแกร่ง
เขาจะต้องแข็งแกร่งถูกเพราะฉะนั้นเขาจะต้องชนะเขา
เราต้องจับทุกคนมาเล่น
เด๋อไม่มี
ใช่เราจะจับทุกคนมาเล่นเหมือนเป็นแบบ
เอ้ยไม่ใช่เขาจะต้องชนะหนู
เด๋อขี้กลัวมากเลย
ไม่เราเราจะจับผู้ชายทุกคนอ่ะ มาเล่นหาผู้ชนะก่อนหนึ่งคน
อืมอืมอืมแล้ว
แล้วถ้าเกิดผู้ชนะคนนั้นไม่ยังไม่ชนะโลก็
อืมอืม
ตกสอบตก
อ่า
โอ้โห
ดีถือว่าดี
อ๋อ
อ่าแต่เราต้องเก็บค่าสมัครนิดนึงนะปังพี่ว่าเราจะได้แบบ
อ่ะจริงๆคนละหมื่นค่ะ
อ่า อ่า เป็นไง
คคนละหมื่นนี่แค่ค่าผ่านทางของหนูนะไม่เกี่ยวกับของ
โอ้โห
อ่า
ป้าของม้านะ
เฮ้ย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 มันก็แพงไปงั้นใครเขาจะมาสมัครเรา
อ่ะเหรอ เอา ก็สเปรย์แบบรูปป๊าป๊ามาม้า
เอางี้เอางี้เอางี้ ป้าว่าต้อง ป้าว่าต้องต้องเก็บให้เขาแบบ ให้เก็บเก็บทีละน้อยๆให้เขาตายใจก่อนแล้วเราก็แบบ
อ่า
สอบหลายๆอย่างไง
อ่า
สอบขั้นแรกพันหนึ่งขั้นที่สองสามพัน
อัน
ขั้นสุดท้ายห้าพันฮะรวมเป็นหมื่นพอดี
เดียว
อันนี้คือสอบการเป็นลูกใช่ไหมคะ
สบาย
จริงค่ะป๊าม้า
ใช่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 ถูกต้องแล้ว
อ๋อแสดงว่าถ้าจะมีลูกคนต่อไปนี่ต้องเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมเราต้องแข็งแกร่ง
ใช่เขาจะต้องแข็งแกร่งและ
เอาผู้ชายก่อน พี่
อืม
เขาก็จะต้องมีตังค์ให้หนูไถด้วย
ว่าพี่ว่าผู้ชายก่อนตอนนี้
เออ
อืมพี่ว่าต้องต้องเป็นผู้ชายก่อนตอนนี้แล้วก็
การที่เขาจะเข้ามาในครอบครัวเราได้ เขาจะต้องมีสักนิดสักหน่อยที่เป็นข้อดี
อ่าใช่ขั้นสุดท้ายก็คือเป็น
อืม
ขั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้เขา ตัวตึงตัวตึงลุงลุงใครดีลุงเนียแล้วกันลุงเนีย
อื ม
สู้กับลุงเนีย
อืม ต่อยให้ชนะปังกับโรลีนก่อน
อ่ะ อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ต่อยให้ชนะหนูแล้วก็
อันนั้นอันนั้นเป็น อันนั้น test หนึ่ง test หนึ่งก็เป็นปัง
อืมอืม
test สองเป็นโรลีน test สามเป็นลุงเนีย
อ่าลุง
อ่ะแล้วพี่ชายหาดอ่ะ
ลุงเนี่ยเล่นอะไรอ่ะ
ไม่มีพี่เก็บเงินอย่างเดียว
<laughs> โอ้โห
ใช่หน้าที่พี่อะ
ลุงโรเนียเขาเล่นอะไรอะป๊าป๊า
ลุงเนียเล่น เล่นหมดเลยมีทุกอย่างเลย
อืมคลังอาวุธเดินได้สินะ เดียวป๊าป๊าเดียว
อืม อันสุดท้ายก็คือเราจะได้มาสักสมมติเราได้คู่แข่งมาสักสามคนใช่ป่ะ ให้เขาแข่งกันประมูล
อืมแล้วก็จะได้สามหมื่น
แข่งกันประมูล
ประมูลด้วย
ประมูล
ประมูลใช่ใครจ่ายสูงสุดได้เป็นลูก
<laughs> แล้วที่ผ่านมาแข่งไปทำไมอ่ะ
เออเอาก็ไม่ได้ดิก็ต้องเหลือสามคนสุดท้ายแล้วใครจนก็อดไปไง
อ๋อ อ๋อแข่งให้เหลือสามคนโอ้ยแต่ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงนะผู้ชายผู้ชายมีแต่เด๋อคนเดียว
นึกออกปะ เออละ
มันก็เดี๋ยวก็รวมรวมรวมไว้
ฮะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ ที่มา
ส่วน
โอ
ขออ่ะ
ใหญ่ผู้หญิงเหร้อ
ใช่
นี่งั้นเราประมูลก่อนดีไหม
อื มประมูลเหรอประมูล
ประมูลก่อน
มีจำได้ว่ามีเอ่อเบบี้ผู้หญิงเบบี้
เบบี้
ใช่แล้วก็
ที่เป็นเชฟเหรอ
หมอหมอคนนึงอ่ะผู้หญิงใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้อ่ะแล้วก็
หมอด้วย
เด๋อ
เอ๊ะหรือว่าเราจะ ให้เขาไปเก็บทอมมาแข่งกันก็ได้นะจริงๆแล้ว
<laughs>
เราก็ไม่ต้องทำงานเองไงทอม
ป๊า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 เกินไปอันเนี้ย
ฮะ
อันนี้
เกินไปเกินไป
เอาจ้ะเธอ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 
อันนี้
ใช่
เก็บทอง
มีหมอมีหมอเซียอีกคนใช่ไหมมีหมอเซียอีกคน
ป๊าป๊า ป๊าป๊ากดตังค์มาหรือยัง ไอเซียอ๋อ <coughs> เซียเหรอ
อ่าใช่ใช่
ไอนาตาเซียนะ
เพื่อนใคร อ่าใช่ใช่เออน่าจะคนนี้แหละที่มาขอปังหมอแล้วก็เหมือนมีหมออีกคนนึงใช่ไหมมีสองคนบางจำไม่ได้
ใช่
อ่ะรับไอเซียอุ้ยไม่ค่อยลำเอียงเท่าไหร่
ใครรู้ ขอ ขอเป็นลูกเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ลำเอียงนะแต่ไอเซียก็ได้อยู่
สวัสดีค่ะพี่แหลม
โอ้ยลูกสาวสามคนป้าไม่ไหวแล้วลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สองคนก็ปวดหัวจะแย่แล้วโล
อ๋อป๊าป๊าอยากได้ผู้ชาย
อื
ต้องมีคนมาดูแลลูกๆบ้างสิ
ม
โอ้
ป้าไม่ค่อยอยู่ไงดูแลแบบมาม่าด้วยไง
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องแข็งแกร่งกับพวกหนูนะถ้าเขาจะมาดูแลหนูอ่ะ
ใช่แล้วเขาต้องเจ้าเล่ห์กว่าป้าด้วยนะที่สำคัญนะ
อ่ะอ่ะถูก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 
ซึ่งไม่มีในเด๋อเลย ดังนั้นก็ รอคนหน้าละกัน
อ๋องั้นน้องเด๋อคุณตำรวจสิตั้งแต่โดนหนูไถตังมาแล้วแหละ
หมายความว่าหมายความว่าขั้นสุดท้ายป้าคิดออกแล้ว test สุดท้ายคือป้าจะให้เขาสมมุติว่าได้ผู้ชายมาสักสามคนป้าจะให้เขาแข่งกันหาวิธี
อ่างเปาไงป๊าป๊า อยากให้อ่างเปา
หาวิธีหาเงินมาให้ได้ที่แสบที่สุดสามคนแต่ป้าจะคัดเลือกเองว่าวิธีไหนมัน
ค่ะ ค่ะ
มันดีที่สุด
เขาจะมีใครแสบกว่าหนูอีกเหรอ
ไม่สิมันต้องเป็นมันต้องก็ต้องให้เขาคิดเองไง
อ๋อโอเคโอเค
เอามาเป็นผู้เอามาเป็นพี่ชายคนโตใช่ไหม
เดี๋ยวนะแล้วป้ามายืนทำอะไรเนี่ยตกลงมันใช้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ใช้ทองก่อนใช้ทอง
เท่าไหร่
ทองเท่าไหร่ยี่สิบหรือเปล่า
ไว้เผื่อก่อนแล้วกัน
เอาไปสักสี่สิบป๊าป๊าแล้วก็ตังอีกห้าพัน อันนี้คือแหวนทองก่อน
ตังคือเงินดำเหรอ
ตังธรรมดาครับ
อ่าแล้วไงต่อ
อันอันนี้คือไปตีแหวนทองก่อน
<laughs>
แล้วอีกอันนึงมันจะใช้แหวนทองในการตีกับเงินอีกเก้าหมื่นห้า
มีของอะไรบ้างอันนั้นอะจำได้ไหม
มี แค่แหวนทองครับ
อ้าวแล้วแหวนทองใช้ก็ทองอย่างเดียวเลย
ใช่
โอ้งั้นสบายปะขนมปัง
เอ้ยเดี๋ยวหนูหนูไปดูก่อนใช่หรือ
ไอ้ขนมปังต้องรับเป็นในนี่นะปังต้องรับเป็นเป็นแหวนทองอะ
อือหือ
เพราะว่ามันต้องตีเอง
แล้วก็ อีกอันต้องตีเองใช่
อ่าไอแหวน แหวนเพชรใช้เพชรอีกห้าอันครับใช้เพชรกับแหวนทอง
อ๋อต้องใช้เพชรแหวนเพชรด้วยถูกไหม
แต่ว่ามันกิฟให้กันไม่ได้นะป๊าป๊าต้องให้หมาม่าเป็นคน
อ๋อแหวนเพชรต้องให้หมามาโอเคเดี๋ยวว่าป้าทำแหวนทองก่อน
ใช่แหวนเพชรต้องให้หมาม่าเป็นคน ตีถูกต้องครับ
เอาละ
เอาล่ะ เสียงวิดีโอเดี๋ยวก็มาบันทึกไว้ตรงเลย
ฮะ
อะดูบทคนเดียวอ่ะป๊าป๊า
สู้มัน อ่ะ
ปัง
แป๊บนึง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 ก่อนได้ไหมอยากเห็นน่ะก็อยากถ่าย
ฟังกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
ปังกระเป๋าสิบสองค่ะ
อ่าของขวัญนะครบรอบหนึ่งเดือนที่มีลูกด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วก็เงินเก้าหมื่นใช่ไหมเป่าอะไรสิบสองฮะเก้าหมื่นห้า
อือหือ
อ่าโอเค เรียบร้อยนะ
เพชรห้าอันเพชรห้าอันป๊าป๊า ป๊าม้าต้องไปกดตังค์ป๊าม้าไปกดตังค์เร็วเดี๋ยวป๊าป๊าเอาเพชรไปให้แล้วป๊าป๊าก็รอตี
เย้ได้ใส่แหวนแล้ว อันนี้ไม่ใช่ อ๋อข้างล่างเหรอ น่ารักชะมุด
นี่จะต้องเป็นวันที่พิเศษแล้วว่าแน่นอน
อืม
เสียดายจูไม่ข้าวไม่อยู่
อ่ะ ขนมปังเอาเพชรไปจ้ะ เป่าอะไรนะเท่าที
สิบสองค่ะ
โอเคไป
ป๊าม้าตีตัวนี้
เพราะว่าพี่ต้องมารีเบลอยู่แล้วนี่ โอเคได้เจอเจอกันรีเบลก็ได้ครับ
เย้
เย่เอาว่าใส่เลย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 
นี่
นี่
เอ้ยมีกุหลาบแล้ว
โอ้
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย โอ้ยตายอยากสงบศพสีชมพู
ใส่สิโอ้สวยจังเลยอ่ะ
พูดไม่ออก
ยอดเยี่ยม
ยู
ขอบคุณนะคะ
เอาล่ะล่าสุดจะมีคนยิ้มปวดแก้มก็วันนี้แหละ ว่าโซ่ขาดแบบว่าวิธีแก้แบบเขาเรียกอะไรอะหน้าเกงเหรอในการยิ้มเยอะไปหน่อยอะ มันจะปวดปวดอะใช่
อืม อืม เอ๊ะ โรลินต้อง ก้มดูข้างล่างนิดนึงนะป๊าป๊าว่าขามันเกี้ยงๆไงก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย ต้องใช้แว็กเลยล่ะดูแล้วอะ
ไม่หรอกป๊าป๊าไม่เห็นจะอะไรเลยมันก็ไม่ได้ล่วงเป็นหย่อมนะ
อืมมันไม่ยอมไงมันหมดขาอะไรไงลูกเอ้ย
ก็ได้อยู่
หมามาชอบหมามาชอบ จะได้ไม่ต้องเลเซอร์ไง
โอ้
โอ๊ย
แหละ
แหม
เอาเราไปทำอะไรกันต่อดีกลับบางนา
มา ดูสิ เขาไปอยู่ตู้เกมอื่นกันอะแต่อยู่เป็นเพื่อนลูกแหละโรลิน
กลับบางนาเราแอร์ดรอป อ้าว
อืม
นานๆเจอกันที
ใช่
ไปเที่ยว
ไม่ทำ
ก็
ไหม
อะไรอะ
สุดนั้นเราจะไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยวครอบครัวกันไหม
เที่ยวไหนอะ
จริง ไม่รู้เหมือนกันมามีอยากไปไหน
อืม
วันนี้วันนี้ให้มามีกับป๊าป๊าเป็นคนแบบว่านำทัพเลย